กาแฟได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ใช่จริงๆด้วยผู้ชายคนนั้นเป็นอาชญากรจริงด้วย คนร้ายที่คุณตำรวจตามหาเนี่ยอยู่ที่ร้านกาแฟ บี เอส ซี นะคะ กาแฟได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ เปล่าค่ะไม่มีอะไรค่ะ
คุณ ทำอะไรของคุณเนี่ย
ขอโทษนะคะคุณรอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันไปทำมาให้ใหม่ค่ะ ค่ะ ใช่จริงๆด้วย ผู้ชายคนนั้นเป็นอาชญากรจริงด้วย ทำไงดีอะ
พี่บิว เมื่อวานขอบใจมากนะผมไปหาหมอตามที่พี่แนะนำมาแล้ว หมอให้ยานอนหลับมา เมื่อคืนหลับสบายมากเลยพี่
หยุด พี่ขอยืมยานอนหลับหน่อยสิ
พี่จะไปทำอะไรเหรอ
พี่ จะเอาไปจับคนร้ายอะ
ฮะ
เอามาเหอะเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเร็ว
ได้พี่
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ
หยุดไอ้หมอนั่นอ่ะมันกินยานอนหลับไปแล้วนะ เดี๋ยวหยุดไปเฝ้ามันนะพี่จะโทรแจ้งตำรวจ
ครับครับพี่บิว
ไปสิ
ไม่เป็นไรหรอกมันหลับอยู่ทำอะไรเราไม่ได้
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ คนร้ายที่คุณตำรวจตามหาเนี่ยอยู่ที่ร้านกาแฟ บี เอส ซี นะคะคุณตำรวจรีบมาเลยนะคะ ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังตามล่าไอ้โมเดลเพราะมันคิดว่าไอ้โมเดลคือแก คืนนี้แกไปก่อเรื่องอีก ตำรวจจะได้เร่งจับตัวไอ้โมเดลมัน เสร็จธุระแกไปเจอฉันที่บ้านตอนเที่ยงพรุ่งนี้
ได้เลยครับ ไม่มีปัญหา
เฮ้ย นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย มีคนหน้าตาเหมือนคนร้ายถึงสองคนเลยเหรอ แล้ว ใครคือคนร้ายตัวจริงอะ โอ๊ย แย่แล้ว
คุณตำรวจครับทางนี้ครับ
มีคนโทรมาแจ้งความให้ตำรวจมาที่นี่ บอกว่ามีคนร้ายที่ตำรวจตามหาอยู่ แล้วคนร้ายอยู่ไหนครับ
เออ เขาวิ่งไปทางนู้นค่ะคุณตำรวจทางนู้นค่ะรีบตามไปสิคะเดี๋ยวก็ตามไม่ทันหรอก
อ๋อครับครับครับ
พี่บิวทำอะไรของพี่เนี่ย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ทำอะไรอยู่ยุทธช่วยพี่ประคองตาเนี่ยเข้าไปในร้านหน่อยดิ
ฮะแต่มันเป็นคนร้ายนะพี่
เออนะเชื่อพี่เร็ว
คุณเดวิดมีอะไรจะพูดกับผู้เสียหายหรือเปล่าครับ ผมต้องขอโทษผู้เสียหายทุกคนเลยนะครับ พี่ชายของผมสร้างความเดือดร้อนให้กับทุกคน และผมก็อยากจะบอกพี่โมเดล ถ้าพี่โมเดล ดูข่าวนี้หรือคลิปนี้ ผมก็อยากจะให้พี่โมเดลมอบตัว อย่าหนีอีกต่อไปเลยนะครับ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
เฮ้ย นั่นมันผู้ชายที่เราเจอเมื่อกี้นี่หว่า อยู่กับผู้ชายที่หน้าเหมือนตานี่ ผู้ชายคนนั้นเป็นน้องของตานี่เหรอ นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้วอะ
โอ้ย นี่คุณทำอะไรผมเนี่ย
เดี๋ยวคุณ คุณตอบฉันมาก่อนว่าคุณอะ เป็นใคร ใช่ใช่ใช่คนร้ายคนนี้ปะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะคุณ ไอ้หมอนี่มันไม่ใช่ผมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันหน้าตาเหมือนผมแล้วมันคือใคร แต่ที่สำคัญน่ะ มันก่อเหตุอาชญากรรม จากการที่ใช้ใบหน้าเหมือนผมเนี่ย ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่า ผมไม่อาชญากรน่ะ
เดี๋ยว คุณแน่ใจนะว่าคุณอะไม่ใช่คนร้าย
คุณ ผมสาบานได้เลยนะ แต่ว่าที่ผมต้องหนีหัวซุกหัวซุนมาขนาดเนี้ย เพราะผมยังหาหลักฐานไม่ได้ ว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ แล้วมาทำแบบนี้เพื่อใส่ร้ายผมทำไม
ฉันว่า ฉันพอจะรู้แล้วค่ะว่าใครอยู่เบื้องหลัง
ฮะ คุณหมายความว่าไงอ่ะ
วันนี้ ฉันเห็นน้องชายของคุณ ฉันก็เพิ่งรู้แล้วค่ะว่าเขาอ่ะเป็นน้องชายของคุณเขาอยู่กับผู้ชายที่หน้าตาเหมือนคุณและเขาก็บอกให้ผู้ชายคนนั้นอ่ะไปก่อเหตุคืนนี้เพื่อให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับตัวคุณ
เดวิด ไอ้น้องชั่ว ที่แท้ก็เป็นแกนี่เองเหรอวะที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องทั้งหมดอะ
คุณ ฉันขอโทษนะที่ฉันเข้าใจคุณผิดแล้วก็ วางยาคุณอะ ถ้าฉันไม่เห็นน้องชายของคุณอยู่กับอาชญากรตัวจริงเนี่ย ป่านนี้คุณคงโดนตำรวจจับไปเพราะว่าโดนใส่ร้ายแล้วอะ เอาแบบนี้นะ เพื่อเป็นการถ่ายโทษอะ ฉันจะช่วยคุณพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณเอง
คุณจะทำยังไง
วันพรุ่งนี้น้องชายของคุณนัดเจอกับคนร้ายตัวจริงตอนเที่ยง คุณต้องสวมรอยไปเจอน้องชายของคุณก่อนคนร้ายตัวจริง และก็ทำให้เขาสารภาพความจริงออกมาให้หมด แต่ก่อนอื่นเนี่ย คุณต้องโกนหนวดก่อนไม่งั้นน้องชายของคุณไม่เชื่อแน่ เสร็จหรือยังคุณ
เสร็จแล้วคุณ คุณ คุณ
เอ้ยเออ ขอโทษค่ะ
เฮ้ตะลึงในความหล่อผมขนาดนั้นเลยเหรอ
บ้า หลงตัวเองหรือเปล่าคุณรีบไปเหอะใกล้ได้เวลาแล้ว
ไอเดชา ฉันนัดแกเที่ยงไม่ใช่หรอ นี่มันสิบเอ็ดโมงห้าสิบ แกจะโผล่มาตอนนี้ทำไมวะ เกิดมีคนมาเจอเข้าเนี่ย เดี๋ยวก็ซวยกันหมดหรอก
คือ ผมมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจอะครับ ผมก็เลยรอไม่ได้
เรื่องไม่สบายใจอะไรของแกวะ
คือผมอยากรู้ว่าถ้าเสร็จภารกิจนี้แล้วคุณเดวิดจะส่งผมไปไหนต่อครับ
โธ่ ก็นึกว่าเรื่องอะไร เรื่องนั้นน่ะแกไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันนัดหมอศัลยกรรมเถื่อนเอาไว้ละ คนเดียวที่ศัลยกรรมหน้าแกให้เป็นไอ้โมเดลนั่นแหละ หลังจากที่ไอ้โมเดลโดนตำรวจจับ แกก็ไปเปลี่ยนหน้าใหม่ซะ แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง
ได้ยินแบบนี้แล้วผมค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยนะครับ ว่าแต่ ทำไมคุณเดวิดถึงต้องใส่ร้ายพี่ชายตัวเองด้วยล่ะครับ
ก็เพื่อสมบัติสิวะ ถ้าไม่มีมัน สมบัติ ธุรกิจทั้งหมด ก็ต้องตกอยู่ในกำมือของฉัน แกจะอยากรู้ไปทำไมวะ แกก็แค่ทำงานรับค่าจ้างแค่นั้นก็พอละ
ครับ ขอบคุณมากครับที่บอกผม
เดี๋ยวนะ ฉันเคยบอกเรื่องนี้แกแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมแกยังถามฉันอีก อย่าบอกนะว่าแกไม่ใช่ไอเดชา แต่ว่าเป็น
ใช่ นี่ เดวิด แกจำพี่ชายสุดที่รักของแกไม่ได้เหรอวะ ฮะ ผมมาแล้วครับคุณเดวิด
ไอเดชา เข้ามาจับตัวมัน ก่อนที่แกกับฉันจะซวย
ได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยด้วย เฮ้ยตำรวจนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย หยุด หมดเวลาของแกได้เดวิดตำรวจได้ยินคำสารภาพของแกหมดแล้ว
เฮ้ย แก ไอ้โมเดล โถ่ย
เอ่อ ผมต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับที่ช่วยผมพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ยินดีค่ะ พอดีว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่รักความถูกต้องซะด้วย อีกอย่าง ฉันจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดที่เข้าใจคุณผิดอะค่ะ
เฮ้ย คุณอย่าโทษตัวเองไปเลยนะครับ ถ้าผมไม่ได้คุณป่านเนี้ย ผมคงกลายเป็นแพ้รับบาปไปแล้ว
ค่ะ
เอ่อ ถ้างั้น วันนี้คุณ ให้เกียรติไปทานข้าวกับผมสักมื้อได้ไหมครับ
นี่ คุณชวนฉันไปทานข้าวเหรอคะ
ใช่ครับ เอ่อหรือว่า จะให้เรียกว่าชวนไปเดทก็ได้นะครับ